สวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะแล้วก็ช่องยุ้ยพระบ้านนะคะวันนี้นะพระนะคะเป็นพระหน้าใหม่เข้ามาทั้งหมดนะคะพี่นะเดี๋ยวหนูจะไล่เรียงไปทีละรายการนะก็มีบางรายการนะคะบางรายการหนูแจ้งราคานะเนื่องจากว่ามีหลวงปู่ทวดเสียนโตนะคะก็แจ้งราคาไว้ตรงนี้นะคะ หกพัน นะองค์ละ หกพัน บาทนะคะ พระบ้านนะคะที่หนูได้มาจากช่วงที่ไปใต้นะ ก่อนอื่นเรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะใช้เบอร์เดียวกันนะคะสำหรับพระวันนี้มีทั้งหมดสามแถวนะคะเดี๋ยวไล่เรียงไปทีละรายการนะส่วนรายการอื่นนะคะพี่นะ ใครสนใจรายการไหนก็ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะคะเรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะจอบใหญ่หลวงอ่าขอโทษนะจอบใหญ่เลยนะแหมน้องยุ้ย จะรีบไปไหนนะ อ่าพิมพ์ขี้ตานะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะคะ นี่ รอยก้านช่อนะคะสวยๆนะ ด้านข้างนะคะจะเห็นเส้นประกบนะชัดเจนนะคะแล้วก็มีสาแดงนะคะ นี่พระนะคะหน้าพระสึกหรอนะคะสึกหรอบ้างนะคะ อันนี้ราคาหลักพันนะคะพี่นะหลักพันนะ นี่ โอ้โหพระสวยๆนะคะใครปิดพระนะคะหนูขออนุญาตนะจัดส่งนะคะวันจันทร์นะคะพี่ๆนะ รายการแรกนะคะถัดมานะคะเป็นรายการที่สองนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะคะพี่นะ รายการนี้หน้าพระสวยมากนะคะนี่มีสาสนิมแดงนะคะ หลักพันนะคะเช่นเดียวกันนะ นี่นะสาแดงขึ้นทั่วองค์เลยนะคะ เส้นประกบข้างนะคะชัดเจนโอ้โหรอยก้านช่อไม่ต้องพูดถึงเลยนะพี่นะนี่ หลากหลายพันนะคะหลายพันนะแจ้งตรงนี้นะคะเพราะว่าพระหนูก็ได้มาหลายพันเหมือนกันนะคะพี่นะนี่ก็บวกบางๆนะคะพี่แบ่งปันกันเนาะ ราคาแบบหนูอยู่ได้นะลูกค้าพอใจนะลูกค้าซื้อได้หนูอยู่ได้ก็โอเคละหนูก็ขายแล้วนะคะพี่นะ แบ่งปันกันนะพี่นะไว้บูชานะคะ บางท่านเผื่อไว้ซื้อไว้นะคะอยากศึกษานะ นี่นะดูง่ายมากนะคะสำหรับรายการนี้นะสวยนะคะนี่ เป็นรายการที่สองนะคะ พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะ อี พี นี้มีแค่สององค์นะคะสำหรับหลวงพ่อเงินนะคะ นี่หน้าพระ สวยๆนะคะ ถัดมานะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อย่างที่น้องบอกนะคะ ได้มาช่วงไปใต้นะคะพี่นะ ใครรอนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดเศียรโตนะคะพี่ โอ้โห ได้มาจากบ้านเลยนะเนี่ยจริงๆพระแท้ดูง่ายมากนะคะ แจ้งราคาตรงนี้เลยนะคะ องค์ละ หกพัน บาทนะคะ มีสององค์นะ องค์ที่หนึ่งและองค์ที่สองนะ ความคมแท้ดูง่ายนะ เหมือนกันนะคะพี่นะ หนูได้มา คือจริงๆหนูได้มาตั้งแต่ช่วงที่หนูไปใต้อย่างที่บอกนะคะ ว่าพอดีที่บ้านนะคะ มีงานนะ ก็ มันต้องค้นนะคะพี่นะ ต้องค้นนะ มีลูกค้าสอบถามไว้เหมือนกันนะคะ ก็เอาขึ้นไลฟ์พร้อมกันเลยเนาะพี่เนาะ เผื่อแบบจะได้ดูพร้อมกันนะคะ นี่นะ องค์ละ หกพัน นะคะ มีสององค์นะ มีอยู่แค่สององค์นี้นะ ค้นเจอมีอยู่สององค์นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ นี่ พระคือโคตรคมสวยนะ รายการที่หนึ่งนะคะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ นี่นะ โอ้โห ความสวยคมแท้ดูง่าย ไม่แพ้กันเลยนะพี่นะบอกเลย นี่ นี่เป็นรายการที่สองนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ สำหรับพี่ๆ เป็นที่เคยซื้อขายกันแล้วนะ ใครที่ยังไม่เคยนะคะ ขออนุญาตนะ ครั้งแรกนะ อาจจะเป็นโอนให้หนูสักครึ่งหนึ่งนะคะ ที่เหลือเก็บปลายทางนะ เพราะว่าบางท่านเราก็เข้าใจนะ ไม่ไว้ใจแม่ค้านะ ว่าแม่ค้าส่งจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย โอ้โห พระดูง่ายมากเลยนะคะ สำหรับรายการนี้นะ พระแท้ดูง่ายนะคะ หลวงปู่ทวดเศียรโตนะคะ เหรียญเปลือยแบบนี้เลยนะคะ นี่องค์ละ หกพัน นะคะ พี่นะ นี่เป็นรายการที่สองนะคะ มา ถัดมานะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เนื้อเงินนะคะ อือหือ เหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะพี่นะ หลวงปู่ทิมนะคะ ด้านข้างนะคะ เราจะเห็น เอ่อ ขอบกระบอกนะคะ ขอบกระบอกนะ เสมาแปดรอบนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ อืม มีห่วงนะคะ ด้าน มีห่วงนะ มีคราบปิ้นนะคะ ด้านบนนะคะ ก็จะมีคราบนะคะ ขอบตั้งนะคะ นี่ โอ้เหรียญคมๆสวยๆนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ เอ่อ หลวงปู่ดูนะคะ เหรียญหลวงปู่ดูนะ แซยิดครบ แปดสิบสี่ ปีนะคะ หลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ นี่มาพร้อมนะคะ เลี่ยมกรอบเงิน อ่า เลี่ยมกรอบนะคะ ขอประทานอภัยนะ เลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่นะ หน้าพระคมๆสวยๆนะ กันเหงื่อกันน้ำมาเป็นอย่างดีนะคะ นี่นะคะ กรอบพลาสติกนะ กันเหงื่อกันน้ำมาเป็นอย่างดีนะคะ ห่วงนะคะ ก็จะมีคราบปิ้นนะ รอยเจาะนะคะ ด้านหลังนะคะ ยันชัดเจนนะคะ ตัวหนังสือนะคะ เป็นแท่งโคมนะ วัดสแก พระนครศรีอยุธยานะคะ นี่ โอ้โห หน้าพระคมๆสวยๆนะคะพี่นะ ใครสนใจนะคะ อย่างที่น้องแจ้งนะคะ รายการไหนนะ พี่ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะ อันนี้ไม่ค่อยเจอนะ เหรียญไซยิด แปดสิบสี่ รอบหลวงปู่ดูวัดสแกนะ ถือเป็นเหรียญหนึ่งที่หายากนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ นี่รายการนี้นะคะ โอ้โห มีรอยจานด้วยนะคะ มีรอยจานด้วยนะ ซ้ายขวาเลยนะคะ สำหรับเหรียญนะคะ เอ่อ เป็นเนื้อเงินนะคะ กรอบนะ เป็นเนื้อเงินชุบทองนะคะ โอ้โห แต่เหรียญโคตรคมนะ สวยนะคะนี่ นี่หน้าพระสวยๆคมๆแบบนี้นะคะ ซูมพยายามซูมให้พี่ๆเห็นนะคะเลี่ยมกรอบมาแล้วเป็นอย่างดีนะ ตัวหนังสือนี่เป็นแท่งคมเลยนะตาจมูกปากนะคะโอ้โหชัดเจนมากนะ นี่นะ เหรียญแท้ดูง่ายเลยนะคะพี่นะเหรียญคมๆหน้าพระสวยๆแบบนี้นะคะ โอ้โหสวยจริงนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณรายการนี้นะถัดมานะคะเป็นเหรียญนะ หลวงพ่อแดงนะคะพระครูวิราชแดงนะคะนี่ รายการนี้เหรียญเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะพี่นะเลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะอายุแปดสิบสองปีนะคะ นี่ ยันนะคะอักขระนะคะชัดเจนห่วงก็จะมีคาบปิ้นนะคะสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ถัดมานะคะเป็นซุ้มกอนะคะพระซุ้มกอมีกระหนกนะคะ รายการนี้นะดูเม็ดแร่นะคะนี่โอ้โหคล้ายเม็ดแร่มะขามเลยนะพี่นะ มีอยู่เต็มองค์นะคะลวดลายนี้พิมพ์ลึกๆสวยๆนะนี่หนูให้ดูพิมพ์ซอกคอนะคะบริเวณซอกคอนะโอ้โห มีกระหนกนะคะพิมพ์ลึกๆนะ เลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่นะนี่ดูหน้าพระสวยๆนะคะ กรอบพลาสติกนะคะคือโคตรเก่านะ ดูเองนะคะพี่นะ พระนะเก่าพิมพ์ลึกๆสวยๆนะคะ คมๆแบบนี้นะ มาถัดมานะคะเป็นเหรียญนะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะ โอ้โหดูแข้งตรงสวยเชียวนะ รายการนี้พระจอบใหญ่นะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ใครสนใจรายการไหนนะคะ ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามราคาได้นะคะ ต่อรองนะ ต่อรองนะ ต่อรองลดให้ได้ก็ลดนะคะพี่นะ พอหยวนหยวนแบ่งปันกันนะ อ่า นี่นะคะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะ วัดบางคลาน แต่เป็นรายการเนื้อเงินนะคะ พี่นะ พระเนื้อเงินนะ ดูในซอกในห่วงนะ ดูนี่คีตกันขึ้นนะคะ อยู่ในห่วงนะคะ ดูในห่วงนี่ เก่านะมีคราบนะคะ เต็มเลยนะคะ สวยๆนะ หน้าพระผิวสวยๆนะคะ พี่นะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ เมืองฉะเชิงเทรานะ สองสี่หกศูนย์นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่ามีลูกค้านะถามนะ คือพระตอนที่เหมาบ้านคุณลุงท่านหนึ่งมานะ คือ อย่างที่บอกนะคะ ใส่ไว้ในขันเลยนะคุณลุงนะ ไม่แบบเอารวมกันเลยอะ ถ้าพูดตรงๆอะ เอารวมกันนะ นี่นะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ โอ้โห สวยๆแบบนี้นะ คมๆนะคะพี่นะ เหรียญเนื้อกระไหล่เงินนะคะพี่นะ โอ้โห ดูตัวหนังสือนะ เป็นแท่งคมนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะ นี่หน้าพระสวยๆ คมๆนะคะพี่นะ อย่างที่น้องบอกนะคะ ใครสนใจรายการไหนนะ ก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ ชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ โอ้โห อันนี้ก็สวยนะพี่ดูดิ พระชินราชนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะ นี่นะคะเหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ อ่า ที่ระลึกนะคะอ่าได้มานมัสการเมืองพิษณุโลกนะคะ พระชินราชนะคะจังหวัด พิษณุโลกนะคะ โอ้โหหน้าพระคมๆสวยๆนะคะ รายการถัดมานะคะ มานะคะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อคงนะคะ วัดบางกระพร้อมนะคะ นี่นะ หน้าพระสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะ นี่ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งคมนะ เหรียญโคตรเก่านะคะพี่นะเหรียญโคตรเก่านะ เหรียญเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญครูบาเจ้านะคะศรีวิชัยนะรายการนี้เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะพี่นะเป็นเหรียญปีหนึ่งแปดนะคะโอ้โห อ่าขอโทษนะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมนะหลวงพ่อเกษมนะหนูชอบสับสนนะระหว่างถ้าเห็นพระสายล้านนานะ หลวงพ่อเกษมนะกับเอ่อพระครูบาศรีวิชัยนะคะ นี่หน้าพระคมๆสวยๆแบบนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมนะ สุสานไตรรักษ์นะคะจังหวัดลำปางนะ ด้านข้างนะคะเราจะเห็นเส้นขอบตัดของเหรียญนะคะชัดเจนนะ นี่มีห่วงคาบปิ้นด้วยนะคะ สวยจริงนะสำหรับเหรียญนี้นะคะ รายการถัดมานะคะนี่ก็เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะหลวงพ่อเดิมนะเดี๋ยวดูซิว่าเป็นจานอะไรจานโค้งนะคะเนื้อกระไหล่ทองนะสองสี่แปดสองนะคะ นี่เนื้อกระไหล่ทองนะคะ จานโค้งนะคะสองสี่แปดสองนะ โอ้โหหน้าพระคมสวยจริงๆนะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญนะหลวงพ่อโตนะคะวัดพนัญเชิงนะคะ จังหวัดอยุธยานะคะโอ้โหรายการนี้หน้าพระสวยนะ นี่เหรียญคมไม่ธรรมดานะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะจังหวัดอยุธยานะ โอ้โหด้านข้างนะคะเราจะเห็นเส้นขอบตัดนะคะของเหรียญนะชัดเจนนะมีตรงห่วงนะคะมีคาบปิ้นนะคะตรงในห่วงแล้วก็ด้านบนนะคะก็จะเป็นคาบปิ้นนะคะ ขอบตั้งขึ้นมาเลยนะยันนะคะตัวหนังสือนะเป็นแท่งคมนะ เนื้อกระไหล่ทองนะคะสำหรับรายการนี้นะเป็นกระไหล่ทองนะคะ โอ้โหเหรียญคมมากเลยนะ นี่พิมพ์ลึกๆนะคะถัดมานะคะเป็นเอ่อหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อกระไหล่ทองเช่นเดียวกันนะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกั่นดูดิ โหหน้าพระโคตรคมนะคมๆลึกๆแบบนี้นะคะพี่นะเสมาข้างนะคะติดชัดเจนนะคะหน้า มือจีวรนะคะโอ้โหอาสนะที่นั่งนะ นี่ด้านข้างนะคะเห็นเส้นขอบตัดนะคะชัดเจนนะคะ นี่นะพิมพ์ขอเบ็ดนะคะพี่นะ อือหือเหรียญสวยๆนะคะเนื้อกระไหล่ทองนะ มาถัดมานะคะเป็นสมเด็จปรกโพนะคะขออนุญาตนะซูมนิดนึงนะคะสมเด็จปกโพนะคะเก้าใบหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะดูใบโพนะมีทั้งหมดเก้านะคะพี่นะ โอ้โหแล้วเลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะไม่ค่อยเจอนะคะสมเด็จปกโพแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะนี่หน้าพระสวยๆนะคะพี่นะ นี่เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะกันเหงื่อกันน้ำมาให้เป็นอย่างดีนะคะ สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะ นี่โอ้โห กันเหงื่อกันน้ำนะคะเป็นอย่างดีนะคะอย่างที่หนูบอกนะแล้วดูนะคะ โอ้โหด้านหลังนะโคตรชัดนะติดชัดคมสวยนะคะพี่นะได้มาองค์เดียวด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะเอาจริง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่หายากนะคะพี่นะ นี่นะไม่ค่อยเจอนะสำหรับหนูเองนะคะตั้งแต่ไลฟ์พระมาก็เพิ่งเจอนะคะพี่นะ นี่นะคะ อย่างที่หนูบอกนะคะ โอ้โห หน้าพระสวยๆนะพี่นะ แล้วดูนะ โอ้โห พิมพ์ติดชัด ตาจมูกปาก ชัดเจนนะคะ นี่พระพักนะคะ เกศนะ โอ้โห สวยๆจริงๆ ถัดมานะคะ เราอยู่กันที่แถวสุดท้ายแล้วนะคะ หลวงพ่อปานนะคะ ขี่ไก่หางพวงนะ ไม่ธรรมดานะคะ บอกก่อนนะ วันนี้สำหรับหลวงพ่อปานนะ ได้มานะคะ บ้านหนึ่งนะ สวยมากนะคะ สวยแล้วแท้ดูง่ายมากนะ พิมพ์โคตรสวยนะ นี่ อันนี้หลักพันนะคะ พี่นะต้องแจ้งกันนะคะ หลักพันนะ อืม แล้วดูเนื้อนะคะ นี่ โอ้โห พุทธศิลป์ท่านสวยงามจริงๆนะคะ โอ้โห ขี่ไก่นะ ไก่หางพวงนะคะ โอ้โห พี่นะ สำหรับใครนะคะ ที่ศรัทธานะ หลวงพ่อปานนะพี่นะ เชื่อหนูนะ สององค์เนี้ย คือได้มาบ้านนี้นะ คือโคตรดีนะ นี่ อันนี้ขี่หนุมานนะคะ ขี่หนุมานนะ โอ้โห พิมพ์ลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้มาแค่สององค์นะคะ พี่นะ มีแค่สององค์นะ นี่นะ บ้านนี้อย่างที่น้องบอกนะคะ ได้แค่สององค์นะ พุทธศิลป์นะคะ ผิวนี่ไม่ต้องพูดนะ พิมพ์นะคะ ติดชัดลึกนะคะ ชัดเจนนะ โอ้โห ถัดมานะคะ เป็นพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นะ โอ้โห เนื้อเกสรแช่น้ำมนต์นะคะพี่นะ แล้วดูกรอบนะคะ โอ้โห สังกัจจายหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะ นี่ แล้วดูหน้าพระนะคะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะคะพี่นะ ดูกรอบนะ เลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะ โอ้โห เพชรเป็นเพชรรัสเซียนะคะ ส่วนกรอบนะคะ เป็นทอง เอ่อ คล้ายๆทองอิตาลีนะคะพี่นะ นี่ดูสวยๆนะคะ ไม่ ไม่ใช่ทองคำแท้นะ แต่ดูหน้าพระซะก่อนนะ ติดชัดเจนมากนะคะ ตาคิ้วจมูกปากนะคะพี่นะ ใบหูนะ หน้าหลวงพ่อท่าน โอ้โห แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ มั่งคั่งนะ อำนาจบารมีนะคะพี่นะ โอ้โห ดู สวยจริงๆ หน้าพระสวยไม่ธรรมดาแล้วนะ เจอกรอบนะ เจ้าของนะ รักษาเป็นอย่างดีนะคะ อย่างที่หนูบอกนะ เจ้าของนะ ได้มานะคะ ก็เลี่ยมนะ รักษาเป็นอย่างดีเลยนะคะ โอ้โหดูพิมพ์นะคะด้านหลังนะ นี่ ใครปิดพระนะคะหนูขออนุญาตนะจัดส่งเป็นวันจันทร์นะคะเนื่องจากว่าวันเสาร์นะไปรษณีย์ที่บ้านปิดครึ่งวันนะคะก็เกรงว่าจะไม่ทันนะแล้วก็วันอาทิตย์ไปรษณีย์ที่บ้านปิดนะคะพระสมเด็จนะมีสามองค์นะคะรายการนี้นะคะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะมีสามองค์นะ นี่นะอันนี้เป็นพิมพ์ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะรายการที่หนึ่งนะคะรายการที่หนึ่งมีแซมทองด้วยนะคะมีปิดทองมาด้วยนะแซมนะคะองค์พระเนี่ย มีทองนะคะมีทองแซมนะ นี่นะคะ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ <coughs> รายการที่หนึ่งนะคะรายการที่หนึ่งนะ พรุ่งนี้นะคะเราเจอกันเหมือนเดิมนะคะหกโมงเช้านะหรืออาจจะสายๆนิดนึงนะคะ เจอกันทุกวันนะคะเจอกันทุกวันนะ ถัดมานะคะเป็นรายการที่สองนะโอ้โหดูเนื้อหามวลสารนะคะ นี่นะพิมพ์นะ เกตตรงนี้ชิดอ่าสุ ซุ้มเขาเรียกซุ้มนะซุ้มนะ ชิดขอบนะคะซุ้มนะโค้งได้รูปนะคะชิดสอบนะ ชิดขอบนะคะแล้วก็เกตนะคะจะเอียงมาทางด้านขวามือเรานิดนึงนะคะ นี่ด้านข้างนะโอ้โหรอยยุบยับย่นนะคะเป็นขนมตุบตับเลยนะคะพี่นะ ตรงนี้นะคะไม่แตกไปมากกว่านี้แล้วนะคะไม่แตกไปมากกว่านี้นะต้องชี้แจงนะ มารายการ เอ่อองค์ที่สามนะคะองค์ที่สามนะ นี่ก็เป็นสมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะโอ้โหเนื้อหามวลสารสวยงามเลยทีเดียวนะ โอ้โห นี่ด้านข้างนะคะอย่างที่น้องบอกนะก็จะเป็นรอยยุบยับย่นนะคะ โหคางเหมือนขนมตุบตับเลยนะ รายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็นพระหลวงพ่อฉุยนะคะ วัดคงคารามนะคะ เนื้อนะคะ อ่า อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อเปียกทองนะคะ พี่นะ หลวงพ่อฉุยนะ ด้านหลังนะ โอ้โห ยัน อักขระนะคะ ชัดเจนนะ เปียกทองมานะคะ รายการนี้นะ นี่ โอ้โห เหรียญแท้ดูง่ายนะคะ ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะ เรามาชมช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิพย์เพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ จะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆนะคะเรา ราคาเบาๆจากช่องน้องยุ้ยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ พี่ๆขาสวัสดีค่ะ